สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลุยพระสมเด็จวันนี้เรามาดูอาจารย์เอสห้วยแถลงนะครับห้วยแถลง ได้นำพระสมเด็จมาตรวจนะครับ เพื่อที่จะ นำเข้าประกวดในครั้งต่อไปนะครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ทุกองค์จะผ่านมาตรฐานนะครับ
ครับก็ต้องตรวจก่อนครับว่าได้กี่องค์มีกี่องค์ เครื่องตรวจเฉพาะนะครับ อาจารย์ก็กำลังตรวจอยู่ องค์ไหนผ่านก็จะส่งเข้าประกวด องค์ไหนไม่ผ่านก็เก็บไว้บูชาต่อไป ส่วนมากก็จะออกมาจากหีบกำปั่นนะครับ เป็นหีบชาโบราณ
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
ใช่
ที่ไหนอะ
เดิน
ความสอบแล้ว
ไม่ต้องแวะ
แวะไปอ่ะ
เว้น สั่งก็ได้เซเว่น
อ๋อ
ต้องก็
นี่กินอะไร
มีขนม
หนมอะไร
หายากกินกล้วยเมื่อกี้
เยอะ
เราไม่อยากกินหนมเหรอมีขนมเหรอ
ไม่เป็นไรพี่
หาหนมก่อน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอ้ยเอากลัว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 
ช็อกโกแลตยังไม่ได้เอามามีอันนี้
กลัวกลัวกลัว มันหวานมันหวาน
น้องนี่
เอาแคบหมูแคบหมูแบบพริกหนุ่ม
เอาคานามิได้ไหม
ได้ค่ะ
เปลี่ยน สวยมาก
วันนั้นน่ะคุณยุ้ยให้ชวนกินฮานามิที่แบบไม่ใช่ทอดอ่ะมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยว
มันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
คาวบี้คาวบี้
อ๋อคาบี้มันไม่ใช่ทอด
เหรอ
เป็นแบบอบ
อ๋อ
กินมาความรู้สึกก็จะแบบ
เหรอ เป็นไงอร่อยไหม
ก็อร่อยแต่ว่ามันจะกรอบกรอบ
มันไม่เข้าใช่ไหม สู้ฮานามิไม่ได้
นี่แหละอย่างนี้กลางวันก็ได้กิน
เขียนเขียนโค้ดเขียนโค้ดใช้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ไหม กดโค้ดมาแล้วโน้ตมาแล้วแต่เอ๊ะ
อะไรอ่ะเออ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่นี่ไงเขาว่าตรงไหน อ่า ง่าย จำไม่ได้รหัสแต่ทีเดียว
ต้องตั้งไว้ซ้ำๆนะคะดูซ้ำนะคะ
ตะกี้ที่มันให้ใส่ซองตรงไหน
อืมไม่ต้องไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะมันข้ามไปแล้วเหรอ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมนะ อ๋อ ขึ้นมา เสร็จขึ้นมาหน้าแรกเลย แล้วเขาก็เข้าไปที่เป๋าตังค์เลย คูปอง
ได้อะ
นี่ไง เห็นไหม ยี่สิบเอาเอ เออ ยี่สิบเอาเอ ตรวจเครดิตบูโรตอนนี้เรา ไม่รู้จ่ายได้
ก็กำลังยืนลุ้นอยู่นะครับกำลังลุ้นพระอยู่ว่า จะผ่านการถ่วงจำเพาะหรือว่าตรวจมวลสาร
ส่วนลดร้านค้ายี่สิบ
ขนาดไหนนะครับ
เก็บ
อาจารย์เอสห้วยแถลงก็กำลังลุ้นอยู่ครับ ใจจดใจจ่อ
จะสุ่มตรวจ จะสุ่มตรวจแล้ว บอกว่า
เก่งว่ะไม่ใช่
ผ่านไม่ได้เพราะว่าเป็น
ครับ
เฉพาะองค์
ครับ
ครับ มวลสารที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ของ พี เอส ที เอ
ครับแต่ละองค์น้ำหนักไม่เท่ากัน
แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับเมื่อสักครู่ก็ถ่ายไปแล้วสองสามองค์
ครับ ครับ
น้ำหนักร้อยแปดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบไม่เหมือนกันแต่ละองค์นะครับนี่ครับ
ขายน้ำแดง
อาจารย์ก็จะมาดูกล้องขนาด พันหกร้อย เอ็กซ์ ขึ้นครับ ดูมวลสารดูความเก่า ดูแคลไซต์
ส่วนลดร้านค้า
นี่เจ้าของพระก็ยืนลุ้นอยู่ครับนี่ครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับแต่ละองค์เปิดมาจากหีบทั้งนั้นนะครับมาจากหีบกำปั่นชาโบราณ
บิดเมทไม่เป็นไร
นี่ก็ผ่านไปหลายองค์แล้วครับอาจารย์ก็ยืนลุ้นอยู่ครับ
สองเก้าเก้าสามสิบ
เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
หกร้อยหกร้อย
พระพระสมเด็จแต่ละองค์น้ำหนักไม่เท่ากันครับน้ำหนักจะต่างกัน
บอกว่าอะไรหมูโบเรียก
เจ็ดสิบแปดสิบร้อยกว่าไม่เท่ากันครับ
โอ้เยอะ
นี่ก็เป็นตารางมาตรฐานนะครับ เอฟ ซี มาตรวจสอบได้ครับทีนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์
มันจะมีให้เก็บทุกเดือนพี่ อันนี้เราเข้าไปดูใช่เราเข้าไปดู
ช่าง
ครับ แต่แต่พิมพ์ ปกติเรียวๆอันนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะอาจารย์ เหลือมีประมาณสิบองค์
พี่มีบัญชีธนาคารปะ ไม่มีไม่มี เติมเงิน
นี่ครับนายช่างก็ยืนลุ้นนะครับยืนลุ้นนั่งไม่ติดครับนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย ดูด้วยตาเปล่าไม่รู้ครับต้องผ่านเครื่องวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับปัจจุบันนี้
ต้องใช้เป๋า
เครื่องเป็นที่เรียกว่าการันตี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจแน่นอน นี่ครับไม่มั่นใจก็ดูกล้องขยายขนาดสูงนะครับ
เอ็ม
ข้างล่างไปขึ้นไป
ขึ้นไปเลย ต้องลองทำที่เดี๋ยวแม่เข้าใจ เข้าทางแล้ว นี่ไงก่อน
อันนี้เนื้อผงเกาหลีใช่ไหมอาจารย์
มา
อาจารย์เดช
ขยะขยะ
แกไปดู
เนื้อผงเกาหลีใช่ไหมครับ
ไม่เห็นไม่
ถ้าว่าตามตำราเนื้อขาวแบบนี้เป็นดินเกาหลี
วิ่งตัวแตก
เป็นดินเกาหลี
ก็เลิก
น้ำหนักก็จะไม่เท่ากันนะครับแต่ละองค์ อันนี้ร้อยหกสิบเก้านะครับ
ครับครับ
มาดูพระกันต่อครับเมื่อสักครู่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ฮัลโหลครับ ถึงถึงแล้วถึงแล้วครับเข้ามาเลยครับถึงแล้วครับ ครับครับขอบคุณครับครับ แปดสิบหกยัง แข็งแรงเปี้ย
องค์นี้ก็เนื้อสวยครับ โอเคผ่านครับ
แสดงว่าของพี่ลำใยยิ้มละฟ้า
ยังยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ยิ้มละฟ้านี่ผ่าน
อ่านแล้ว
เพราะว่ากลุ่มนี้อาจารย์ง่ายหน้า
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงยิ้มรับฟ้า พิมพ์พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมอาจารย์พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม โอ้มวลสารเนื้อโอ้โห นี่เรียกว่าดีรุ่งอรุณใช่ไหมอาจารย์ ผิวเหลืองๆดีรุ่งอรุณป่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เหลืองสวยนะเมื่อกี้เนี่ยเหลืองมันฟักทองเลย
มวลมวลสารที่ผสมในแต่ละแต่ละวาระนี่ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับผม
ครับ
สวยต่างกัน วันนี้ลุ้นเดินยืน
เพราะว่า ว่านร้อยแปดอยู่ในองค์พระนี่ก็เหมือนกับยา
สมุนไพร
ดีๆสมุนไพรดี
รักษาโรคหาโรค
รักษาโรคหาโรคอหิวา
โรคโรค อหิวาตกโรค
ครับ
เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วที่ระบาด
ร้อยกว่าปีที่แล้วมีสองสามวาระ
ครับที่ศพเต็มวัดภูเขาทอง
ครับ
อีแรงลงมากินเนื้อศพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สัปเหร่อต้องมาหั่นศพเหลือแต่กระดูกให้อีแรงกินเพราะเผาไม่ทัน
เหลือแต่กระดูก สมเด็จโตเข้าฝัน
ครับ
ผลผล ผลพระสมเด็จ
ครับ
ก็ หาย
ครับหายจากโรค
หายจากโรค
ระบาด นี่ครับก็คือที่มาสั้นๆนะครับอาจารย์เอสให้ความรู้แล้วก็ นำพามาตรวจสอบด้วยนะครับ
ของจินตนาการเพียงเดียว ออกคลิปของ
ของผมอยู่ถนน
คุณลำไย
ครับครับนะครับเจริญ
เจริญนครครับซอยสามสิบสี่ทับหนึ่งครับ
แล้วก็ตรวจ
พิเศษ
คอนโดชื่อมาสเตอร์วิวครับ
พิเศษ
ครับผม
ตรวจ ให้แบบของมูลนิธิพลังบุญ ตรวจเป็นครั้งแรก
เจริญนครครับเจริญนครอยู่คลองสาน
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ตรวจทางวิทยาศาสตร์ของพระพระ
ครับ ครับ
สมเด็จ
สมเด็จกิ่งปวเรศ
ครับผม ครับผมนี่ครับวันนี้ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
วริยาลงกรณ์ครั้งแรกของประเทศไทย
ครับหนึ่ง
ที่ตรวจในระบบของ
รอสอหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับ
พศ
จรัญ
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
จรัญคุณก็ตรงมาเรื่อยๆเลยครับผม
อืมมีขันน้ำมนต์
ครับ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จ
คุณรู้จักไอคอนสยามไหมครับ
พระปวเรศอริยวงศ์
วริยาลงกรณ์
วงเวียนใหญ่รู้จักไหมครับ
พระลงกรณ์ โอ้
อ่าอยู่แถวๆอยู่วงเวียนใหญ่เลยขึ้น
สวยงามครับ
ส่วนมากจะเป็นยันดอก
มาหน่อยครับผม
ครับผม
ยันดอกนี่คือ อ่ามีมีพุทธคุณอยู่สองระบบคือ
คุณ
ครับ
ป้องกัน
บอกแท็กซี่ว่ามาเจริญนคร
ครับ
ป้องกันกับรักษา
ซอยสามสิบสี่ทับหนึ่งครับผม
ครับ รักษาโรค
อ่า ครับรักษาโรค คือยันดอก
ครับ
ครับผม
เป็นตัว ปาโลปะละวะ เริ่มแรกแล้วก็มาเป็น เกจิอาจารย์ท่านเขียน
ครับ
เป็นอักขระ
นี่ยาในส่วนมากอยู่ในอยู่พระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ใช่ไหมครับ
ครับเป็นรุ่นหลัง
ยัน ครับผมยันชนิดนี้
น่าจะเป็น เกจิลูกศิษย์รุ่นหลังของสมเด็จโตหรือว่าสมเด็จของ กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์
พอยันนี้จะอยู่กับผมยันดอก
ยันดอก ครับ
จะอยู่ในหลังพระของหลวงปู่บุญเป็นส่วนมากนะครับ
เดี๋ยวจะ หลวงปู่บุญอาจารย์ ยันดอกนี่ไปใช้ในในพระเครื่องของท่าน
ครับผมพอเห็นยัน
หลังจากของ กรมพระยาปวเรศใช้ น่าจะเป็นศิษย์ สายเดียวกัน
พอผงพระผงจินดามณีก็จะมียันที่นี้อยู่ข้างหลัง
ครับ แต่นี่เป็น
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ที่ น้อยคนที่จะได้เห็น
ครับวันนี้เป็นบุญของตาเอฟ
ครับ
ซี ช่องคุณลำไยพระสมเด็จปีพิเศษ
ของเอฟซีช่องคุณพิเศษ
ที่อาจารย์เอสให้มา
ครับ และอาจารย์จะจะตรวจให้
ได้ทำคลิป รอสอหนึ่งหนึ่งศูนย์
เป็นกรณีพิเศษ
ครับผมนี่นำมาตรวจ
ครับ
ดูความเก่าแล้วก็ดู
ครับ
มวลสารในองค์ขันน้ำมนต์
มีหลายแบบนะขันขันนี่มีหลายแบบ
ครับผม ครับ มียันทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะครับ
ครับ
ที่ ใต้ฐานขันก็มียัน
ยันที่หลวงปู่บุญใช้ตัวนี้คือยันดอก
ครับผมนี่ครับยันที่เราเห็นชัดเจน
ยันที่หลวงหลวงปู่โตใช้คือยันตัวนี้
ครับผม
นะครับเป็นเป็นยันที่หลวงปู่โตใช้
ครับยันมีลาย
ยันที่หลวงพ่อเดิมหรือหลวงปู่ไข่ใช้ยันนี้
ครับผม
ครับมีเกือบทุกทุก
นี่ครับแต่ละยันจะไม่เหมือนกันครับ
ทุกทุกตัวทั้งนี้
ในขันน้ำมนต์
ครับขันขันน้ำมนต์
ยันนี้ก็จะมีพลังในตัวเองนะครับพลังพุทธคุณ
ครับ ตัวนี้จะเป็นยันดอก
นี่ยันดอกออบนี่ครับเป็นยันยอดนิยม
ยันดอกครับ ครับ
อยู่ในพระต่างๆเพราะด้านหลังของพระนะครับจะมี พระเป็นเหรียญ
ขัน น้ำมนต์นี้ทำขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
ตรงกับพศอะไรก็ไปบวกเอา
ครับผมนี่ครับบงตรงนี้ก็จะมี
ครับ
เย็นเป็นสุขนะครับนี่มีมีคำ
ลมเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ลาภผลคูณทวี
เย็นเป็นสุขครับ
ครับ
ลาภผลพูนทวี
ครับแล้วก็มาเป็นยันดอกแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ครับ
ข้างบนก็มีครับกิ่งปาวเรศ
เคยเคย เคย วันพฤหัสที่แล้ว เคยนำไป ทำน้ำมนต์ที่สำนักงานรัฐสภาโดยเจ้าคุณ
ครับ
ประสูติ
ครับผม
เจ้า เจ้าท่านเจ้าคุณประสูติจังเกจิจังหวัดตรังที่ ดังมาก ท่านก็ อาจจะเป็นอีกขันอีกรุ่นหนึ่งอันนี้อาจจะอันนี้ รุ่นพิเศษ
ครับ
มีมีอยู่มีอยู่ ชุดเดียวของที่บ้าน แต่แต่มีหลายน่าจะทำหลายหลายขันอยู่แต่ว่า มันไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกิ่ง กิ่ง เอาเลศ ผู้เชี่ยวชาญ ท่านบอกว่าเป็นกิ่งนั่งบัว
ครับผม
แต่ ตรงฝานี่จะเป็นเป็นบัวอีกแบบนึง
ครับ
ครับ เป็นบัวปวเรศ
ครับผม
เป็นพระกิ่ง
อืม
เสียงกังวาน
ครับ
ไม่ใช่มีแต่เนื้อ นวะกับดำเนื้อ
เนื้อเงิน
เนื้อเงินแบบนี้ก็มีแต่ว่าไม่ใช่เงินต้องต้องดู
เนื้อเงิน
อาจารย์ตรวจทั้งธาตุโลหะ
ว่าเป็นเงินแท้หรือไม่
บางบางงานจะเป็นสำริดสำริดเงิน
ครับผมเงินสำริด
อืม ครับสำริดเงิน
สามารถ
สำริดเงินสำริดศักดิ์สำริดผลที่อาจารย์แหม่มเขา ท่าน ท่าน ท่านบอกไว้ท่านสอนไว้นะครับ
ครับ
แต่กิ่ง องค์นี้เนี่ย ก็ยังไม่มีชื่อนะครับเป็น เป็นพระกิ่งหัวเป็นหน้าพระกิ่ง
พระกิ่งเศียรพระพิฆเนศอยู่ข้างล่าง
เศียรเศียรพระพิฆเนศเศียรช้าง
อยู่ข้างล่างเศียรช้างอยู่นะครับ
เป็นเป็นครั้งแรกที่ ที่เอามา
มาตรวจ
ตรวจด้วย
ครับ
และก็เปิดเผยในครั้งนี้
หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น
ครับหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น
แต่ที่อาจารย์ เอสห้วยแถลงก็มีครับ
ครับ
มีหลายองค์นะครับ
อันนี้จะเป็นกิ่ง
วัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์
ครับ
ปีสองสี่เจ็ดเก้า
ข้างล่างก็จะมีคำว่า
ครับ
จารึกวัดสุทัศน์ ไปอย่างชัดเจนครับ สองสี่เจ็ดเก้า
ครับ แต่แต่ด้านหลังนี่จะไม่มีบัวหลายคนก็ บอกว่าเป็นกิ่งวัดสุทัศน์จะไม่มีบัว แต่ถ้าเป็นกิ่งปวเรศจะมีบัวด้านหลัง
ครับ
แต่อันนี้เป็นของครัวโต ครัวโตสองสี่หนึ่งศูนย์
อืมปกติสองสี่หนึ่งศูนย์ครับ
ครับ
อุ้ยสองสี่ศูนย์หนึ่งวะเนี่ย
เออสองสี่ศูนย์หนึ่ง
สองสี่ศูนย์หนึ่งอาจารย์ครับ
สองสี่ศูนย์หนึ่งตัวตัวสองสี่ศูนย์หนึ่ง ครับนี่ของครัวโตด้านหลังจะมีบัว
ครับผม เราไปดูการตรวจเครื่องที่สแกนอีกด้วยกันนะครับนี่ครับ นี่อาจารย์ก็กำลังตรวจนะครับ
เป็นช่างสพไม่ผ่านหลายองค์
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ตรวจให้รู้ดูทำให้ดูทำให้เห็นนะครับ
ไม่ไม่ใช่ว่า ทุกองค์จะผ่านได้มาตรฐาน
ครับ ครับผม ไม่ผ่านก็บอกไม่ผ่านนะครับ
บางทีบางเจ้าก็บอกว่ามาสุ่มตรวจแล้วผ่านมาตรฐานบางทีไม่ใช่นะครับ
ไม่ผ่านอาจารย์เขียนก็จะเขียนบอกไม่ผ่านใช่ไหมอาจารย์ครับผ่านทวงจำเพาะไม่ผ่าน
ครับ ไม่ไม่ไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐาน
ครับผม
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่พระแท้นะพระแท้แต่ว่าไม่ได้
แท้ครับแต่ว่า
ไม่ปลอม
มาตรฐานของ พี เอส ดี เอ
ไม่ผ่านมาตรฐาน ที่บันทึกไว้
ครับที่เก็บสถิติไว้ ของของอาจารย์มาตรฐาน พี เอส ดี เอ นี่ต้อง ต้องผ่านหมดทั้งห้าข้อ
ครับผม
ครับ ตกข้อใดข้อหนึ่งก็จะไม่ผ่าน
พอมีพระพิมพ์ต้นแบบ
ครับ ครับมีพระมีสถิติ
ครับ
ถึงตรวจกล้องพันเอ็กผ่าน
ครับ
ความเก่าได้แต่รายงาน แต่ความถ่วงค่าความถ่วงเฉพาะไม่ผ่านไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ได้
ก็ไม่ต้องมาตรฐาน
ครับ
ของเครื่อง
ครับถ้าถ้าผ่านความถ่วงเฉพาะ
วิทยาศาสตร์
แต่ค่าเหล็กเกินหรือไม่ค่าเหล็กน้อยก็ไม่ผ่าน
ครับต้องให้ได้มาตรฐาน
ครับค่าเป็นเป็นเป็นมวลสารของเหล็กไหล
ครับ
ที่โบราณว่าไว้
นี่ครับมาดูไปด้วยกันเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายภาพให้เห็นองค์ที่หนึ่งนะครับนี่ครับ
ค่าเฉลี่ยแคลเซียมอยู่ที่
ข้อที่หนึ่ง
แคลเซียมกับซิลิคอน
ที่หนึ่งนี่คืออะไรอาจารย์
เบอร์หนึ่ง
หมายหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งคือไม่องค์องค์ช่อง
ต้องต้องเป็นเบอร์สองโทษที
แล้วก็เบอร์สอง
ใช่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 
เบอร์หนึ่งไม่ผ่าน
เบอร์หนึ่งไม่ผ่าน
ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านครับ ช่องบนหน้าจอนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่องนี้ก็คือ จะบอกค่าข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
เป็นค่ามาตรฐาน
ครับผม
ที่ต้องอยู่ในเกณฑ์
นี่ครับอาจารย์ช่างเอสก็กำลังรุ่นอยู่กับการตรวจนะครับนี่ครับ บันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ผมมีผ่าน
องค์นี้ผ่านก็โอเคนะครับ
ครับ
ผ่านก็จะติ๊กผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านก็
ไม่ผ่านถ้าเข้า สนามนี่ใส่ติดลำบาก จะต้องบอกก่อนว่าไม่มีไม่มีหัวนะครับ
ไม่มีหัวครับหัวกันไม่ได้ครับเพราะหลักฐานพยานชัดเจน
เพราะอาจารย์มีกรรมการมีคุณธรรมสูง
ครับ ตรวจด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ่วงน้ำเรียบร้อยถ่วงจำเพาะเครื่องถ่วงจำเพาะผ่าน
พอเข้าไปในระบบของการประกวดแล้ว
ไม่ผ่าน
อาจารย์จะกรรมการจะไม่รู้ว่าพระของใครเลย
ครับ
ไม่รู้
อาจารย์โจ๊กยังไม่รู้
ครับ
ครับ
ไม่มีใครเพราะมันจะมีแต่เลขค่ะมันจะไม่มี
ครับ
มันจะมีหมายเลขอย่างเดียวไม่สามารถที่จะครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับนี่คือไม่ผ่านก็จะเครื่องหมาย X นี่ครับไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
แต่ถามว่าถ้าในสายตา
ก็สวยครับมาเดี๋ยวมาดูเครื่อง
อ่าถ้าขึ้นกล้องพันเอ็กเนี่ย
มาดูเครื่องกล้องพันเอกก็สวยงามครับนี่ นี่ไม่ผ่านนะครับ
แต่แต่ค่าความถ่วงจำเพาะไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่าความถ่วงค่ะ
ค่าถ่วงจำเพาะไม่ผ่านไม่ได้
แต่ถ้าตรวจพันเอ็ก
ก็สวยงาม
สวยงาม
ครับผม
ตกเกณฑ์ความถ่วงจำเพาะ อันนี้หมายเลขหนึ่งเนี่ยอาจารย์
ได้ค่ะอันนี้หมายเลขสามอันนี้หนึ่ง
ครับ
สามสอพอไม่ได้ อ่ะโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย
นายช่างยังไม่บ่นเลย อันนี้นายช่างถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
ตายแล้วครับ
อะไรเนี่ยนายช่างแก่กว่าแล้วเนี่ย
นี่
คนหนุ่มโอ๊ยโอ๊ยยังไง
ไปบอกในช่างแก่กว่าได้ไง
โอ้ยผมปลอมตัวมา
เอ้า
ปลอมตัวมา
โอ้ย
ผมปลอมตัว
ไม่ก็บอกนายช่างไอ้นี่กว่าแต่คนเนี้ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ เออ ของของอาจารย์สุภชัยแกแกมีมี
เออหยาบ เธอหยาบคายอ่ะ
หนูเชิญยิ้มเป็นไอดอล อันนั้นอันนั้นท่าท่านกกระยางอันนี้ท่า
เธอหยาบคายนะ
ตายในช่างเลยนะโอ๊ยโอ๊ยเนี่ย
ในช่างเขากินนี่ไงไอ้ไผ่ขำ
ไม่ใช่ครับ
ไข่ผำ
ใครทำ
โอ้อาจารย์ว่าจะว่าจะมาฝาก
อยากกินไหมล่ะอยากกินไหมล่ะ
ว่าจะเอามาถือมาฝากท่านพี่นายพลด้วยผมลืม
นายช่างลืมหมดทุก
ในช่างอะลืมอย่างเดียวอะในช่างอ่ะ
ลืม
รีบ
ผ้าผ้าก็ลืมผ้าพันคอนะโอ้ย
อ่ะ
เดินออกไปลืม โลกนี้มันเป็นแบบนี้นี่เอง
แต่ว่านายช่างรีบออกมาแม่บ้านเตรียมไม่ทัน
เตรียมหมดแล้วอืม
แม่บ้านเตรียมไม่ทันสิ
อย่างเที่ยวที่แล้วอย่างที่ที่แล้วเตรียมพระมา
เตรียมเอง เออ
ลืมหยิบเฉย
ท่านพี่พี่ท่านพี่เกษตร
เตรียม
จ้า
พระ ไอของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยว่าจะมามามอบให้มูลนิธิ
อืม
ในงานตรุษจีนเนี่ยลืมเหมือนกันโอ้ยผมว่าจะมาให้อาจารย์ตรวจแล้วกัน
จ้า อ่ะ
มอบเข้า
น่ะ พลาดอีกแล้ว
พอพอมีพอมีคนจีนเขาโทรโทรมาขอเขาว่า
อืม
อ่า
ไม่ใช่อันนี้ค่าเน็ตเกินถ่ายรูปนี้ค่ะ
จะ จะจะขอบูชา